当时风华纷纷，应是何时间？何故要端坐风月里孤身？想在丹青的城，篝火令笔墨的人。
เทียนฉี่
ท่านแม่ทัพ ในราชสำนักไม่มีแม้สักคนจะมาส่งแม่ทัพออกเดินทางเลยเหรอช่างน่าผิดหวังซะจริง
ข้าอยู่จู้เนียนสิบกว่าปี จึงสูญเสียรากฐานที่ต้าเจิงไป คราวนี้ฝ่าบาททรงมอบหมายหน้าที่สำคัญให้ ถือว่าเป็นบุญแล้ว
ท่านแม่ทัพยังมีเวลาอีกครึ่งชั่วยามก่อนออกเดินทางท่านพักผ่อนก่อนสักครู่ดีไหม
ไม่ไปเหรอ
กราบทูลฝ่าบาท เมื่อคืนซูหลงเฟยไข้ขึ้นสูงกระทันหันกลางดึก บ่าวรับใช้ไปเชิญหมอกลางดึกมา หมอบอกว่า เป็นไข้หวัดจริงพะยะค่ะ
เมื่อคืนกระทันหันเลย
เอ่อ บ่าวรับใช้ในตำหนักวี่อันบอกว่าซูหลงเฟยไม่สบายตั้งแต่เช้าแล้ว พี่แต่กลัวจะรบกวนคนอื่นเยอะเกินไป จึงไม่ได้ไปเชิญหมอมา เมื่อคืนไข้สูงกระทันหัน จึงจึงจำเป็นต้องไปเชิญหมอมาพะยะค่ะ
เช่นนี้ก็น่าสนใจแล้ว ดี พวกเราไปดูที่ตำหนักอี้อันกันสักหน่อยว่านางป่วยหนักแค่ไหน
ฝ่าบาทเสด็จ
ถวายบังคมฝ่าบาท
ข้าได้ยินว่าเจ้าไม่สบาย เชิญหมอมาดูแล้วหรือยัง
กราบทูลฝ่าบาทเมื่อครู่ได้เชิญหมอมาแล้วเพคะ
อ๋อ ฝ่ามือของเจ้าร้อนจริงๆด้วย เช่นนั้นก็น่าแปลก เมื่อวานยังดีๆอยู่เลยทำไมจึงป่วยขึ้นมารวดเร็วเช่นนี้ หรือว่าจะเป็นโรคระบาด หากเป็นโรคระบาดจริงนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ทางที่ดีก็ออกจากวังหนีโรคซะ
ฝ่าบาท
เมื่อวาน ข้าให้ทางเฉียนจื้อออกเดินทางไปรับตำแหน่งที่ด่านหวงเฉียน วันนี้เจ้ากลับไข้ขึ้นสูงกระทันหัน นี่ถ้าไม่ใช่โรคระบาดคงเป็นบัญชาของข้าที่ทำร้ายคนสินะ ทำไม ให้เจ้าไปส่ง กลัวแล้วเหรอ
สุหลงเฟย ฝ่าบาทอาการหอบของสุหลงเฟยเป็นโรคเก่าเพคะซ้ำยังเป็นไข้หวัดอีกจึงได้ล้มป่วยเพคะเช้านี้หมอมาตรวจชีพจรดูแล้วบอกเพียงให้รักษาพระอาการอยู่ในวังไม่กี่วันก็หายแล้วเพคะ
มู่เต๋อชิ่ง
พะยะค่ะ
คนภายในวังตอบทั้งที่ไม่ได้ถามจะเป็นยังไง
เออคือล่วงเกินเบื้องบน ควรจะส่งไปเรือนจำในพะยะค่ะ
อืม
ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วยเพคะ
ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วยเพคะเจ้าไม่ต้องพูดแล้วฝ่าบาททรงไม่ได้หมายความเช่นนั้น
ด้วย
หม่อมฉันกับใต้เท้าทัง รู้จักกันมาก่อนจริงเพคะ แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัว ใต้เท้าทังเป็นบุรุษที่ดี บริสุทธิ์ใสซื่ออยู่บนโลกนี้ เฉกเช่นเดียวกับฝ่าบาท หม่อมฉันพูดคุยกับเขา อยู่ต่อหน้าผู้คนมาโดยตลอด ไม่มีการเกินเลยแม้แต่น้อย ขอฝ่าบาทโปรดอย่าทรงกลิ้วเขา หากฝ่าบาทสงสัยในตัวหม่อมฉัน หม่อมฉันยินดีขอรับโทษไปเรือนจำใน เรือนจำในมีขุนนางผู้มีความสามารถสามารถตรวจสอบอดีตของหม่อมฉัน รวมถึงอาการป่วยของหม่อมฉัน ได้อย่างชัดเจนเพคะ
เจ้า จะขอไปเรือนจำในเองจริงเหรอ
หม่อมฉัน ยินดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์เพคะ
น่าเบื่อ
น้อมส่งเสด็จฝ่าบาท เร็ว รีบไปตามหมอมา องค์หญิงเพคะองค์หญิง
因我已无旁骛之问，已是分寸的真，妥帖我们。凉风细月，对朱门空荡不恨。这现实安稳，太适合牺牲。缄默，已顽劣的天真，几中拥伴隐忍，浪费一生。时光再蛮横，也要白赤子骨骼。思念倒不必借你回忆来傍身。当时风华纷纷，应是好时辰。何苦要端坐风月里孤身？想在丹青斗争，篝火令笔墨的人，不肯用灵魂相认。
อาจารย์ อาจารย์ข้าขอโทษหยกแขวนของท่าน
อาจารย์ นี่ท่านออมมือให้คนอื่นเป็นแล้วเหรอขอรับเนี่ย
ไม่ใช่
อาจารย์ท่านไม่ต้องกลัวกระทบจิตใจข้านะข้ารู้ระดับความสามารถตัวเองดีมีสิ่งที่ข้ายังต้องเรียนรู้อีกมาก
งานในวังเป็นยังไงบ้าง
ก็เออ วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรที่เศร้าจืออยู่ในวังขอรับ อาจารย์คันที่บอกว่าเครื่องแบบใหม่ของข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวข้าจะไปรับมาข้าไปกับไห่ซื่อได้หรือไม่คืออย่างนี้ขอรับ ไห่ซื่อเขาอยู่ในบ้านนานเกินไปต้องออกไปเดินเล่นบ้างรับลมบ้างฉะนั้นข้าแค่พาเขาไปที่กองภูษารับเครื่องแบบเสร็จแล้วจะรีบกลับทันทีเลย
รีบไปรีบกลับ
เออ รับทราบอาจารย์
รับทราบอาจารย์ เห็นไหม
รีบไปเถอะ
อาจารย์ออมมือให้เจ้าแล้ว
รีบไป
เฮ้ย